สองโลกสองความคิด เรื่องเล่าของความล้มเหลว สวัสดีครับ RE:SET-MyLife ยินดีต้อนรับครับ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจพลังของความคิด และออกแบบชีวิตในเวอร์ชั่นที่คุณเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง ผมอยากเริ่มต้นวันนี้ด้วยคำถามง่ายๆครับ คุณกลัวความล้มเหลวไหมครับ สำหรับคนส่วนใหญ่คำตอบคือ ใช่อย่างไม่ต้องสงสัย ความล้มเหลวเป็นเหมือนปีศาจร้ายที่เราพยายามวิ่งหนีมาตลอดชีวิต เราถูกสอนให้หลีกเลี่ยงมัน เราถูกสอนให้มองว่ามันคือจุดจบ คือเครื่องหมายของความพ่ายแพ้ แต่ถ้าผมจะบอกคุณล่ะครับว่า มีคนอีกกลุ่มหนึ่งบนโลกใบนี้ ที่ไม่ได้มองความล้มเหลวแบบนั้นเลย คนที่มองว่ามันคือส่วนหนึ่งของเกม คือบทเรียน คือบันไดที่ขาดไม่ได้สู่ความสำเร็จ คนที่โอบรับความล้มเหลวเอาไว้ เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่แบ่งคนสองกลุ่มนี้ออกจากกัน มันไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่โชคชะตา และไม่ใช่ IQ แต่เป็นสิ่งที่เรียบง่ายกว่านั้นมากครับ มันคือกรอบความคิดหรือ mindset ในคลิปนี้เราจะมาร่วมเดินทางกันเพื่อสำรวจโลกสองใบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โลกของคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัว Fixed Mindset และโลกของคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโต Growth Mindset และที่สำคัญที่สุด เราจะค้นพบวิธีที่จะก้าวข้ามจากโลกใบหนึ่ง ไปสู่อีกโลกหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนทุกความผิดพลาดในชีวิต ให้กลายเป็นบันไดที่พาเราไปสู่จุดที่สูงขึ้นครับ เจาะลึกโลกใบที่ 1 กับดักของกรอบความคิดแบบตายตัว Fixed Mindset เรามาเริ่มกันที่โลกใบแรกที่คนส่วนใหญ่อาศัยอยู่โดยไม่รู้ตัว โลกของ Fixed Mindset ครับ คนในโลกใบนี้เชื่อว่าคุณสมบัติต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความฉลาด พรสวรรค์ หรือความสามารถ เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ พูดง่ายๆ คือ มีแค่ไหนก็มีแค่นั้น เมื่อคุณเชื่อแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ อย่างแรกเลย คุณจะหลีกเลี่ยงความท้าทาย เพราะความท้าทายเป็นเหมือนสนามสอบที่อาจจะเปิดโปงว่าคุณไม่ได้เก่งจริง การอยู่ใน comfort zone จึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด อย่างที่ 2 คุณจะล้มเลิกได้ง่ายเมื่อเจอกับอุปสรรค เพราะคุณจะมองว่ามันคือข้อพิสูจน์ว่าคุณไม่มีพรสวรรค์ หรือไม่มีความสามารถพอที่จะทำมันได้ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามไม่มากพอ อย่างที่ 3 คุณจะมองว่าความพยายามคือสิ่งไร้ค่า คุณจะเชื่อว่าถ้าใครต้องพยายามมากๆ แสดงว่าคนนั้นไม่เก่งจริง คนเก่งจริงเขาไม่ต้องพยายามหรอก ซึ่งนี่เป็นกับดักที่อันตรายมากครับ และสุดท้ายคุณจะรู้สึกถูกคุกคามโดยความสำเร็จของผู้อื่น เพราะในโลกของ Fixed Mindset ที่ทุกอย่างมีจำกัด ความสำเร็จของคนอื่น หมายความว่าส่วนแบ่งความสำเร็จของคุณลดน้อยลง มันทำให้คุณรู้สึกอิจฉาและไม่มั่นคง ลองสำรวจตัวเองดูนะครับ คุณเคยมีความคิดเหล่านี้แวบเข้ามาในหัวบ้างไหมครับ ไม่เป็นไรเลยถ้าเคย เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังจะพูดถึงกันต่อไปครับ วิทยาศาสตร์แล้วเรื่องเล่าของชัยชนะ วิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ สมองของคุณเปลี่ยนแปลงได้ Neuroplasticity ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า โอเค แนวคิดมันก็ดีนะ แต่มันทำได้จริงเหรอ เราเปลี่ยนความคิดที่ฝังหัวมาทั้งชีวิตได้จริงเหรอ คำตอบจากวิทยาศาสตร์คือ ได้ และได้อย่างน่าทึ่งด้วยครับ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึง คือแนวคิดที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาทครับ ในอดีตเราเคยเชื่อว่า สมองจะหยุดพัฒนาเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ แต่การวิจัยในยุคใหม่ค้นพบว่า สมองของเรานั้นเหมือนดินน้ำมันครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการทำงานได้ตลอดชีวิต ทุกครั้งที่คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกครั้งที่คุณฝึกฝนทักษะอะไรบางอย่างซ้ำๆ สมองของคุณจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆขึ้นมา หรือทำให้เส้นทางเดิมแข็งแกร่งขึ้น ลองนึกภาพสมองเป็นเหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งคุณใช้งานมันในส่วนไหน ส่วนนั้นก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น การเรียนรู้ไม่ใช่แค่การรับข้อมูล แต่คือการสร้างสมองของคุณขึ้นมาใหม่จริง ๆ ดังนั้น ความเชื่อของ Growth Mindset ที่ว่าเราพัฒนาได้ นั้นไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ เพื่อปลอบใจ แต่เป็นความจริงที่ได้รับการพิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ครับ สมองของคุณถูกออกแบบมาเพื่อการเติบโต หน้าที่ของเราก็แค่อนุญาตให้มันได้ทำหน้าที่ของมันเท่านั้นเองครับ เรื่องเล่าจากตำนานเมื่อความล้มเหลวสร้างวีรบุรุษ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมอยากจะเล่าเรื่องราวของบุคคลที่ทุกคนรู้จักดี พวกเขาคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของคนที่มี Growth Mindset ครับ คนแรก ไมเคิล จอร์แดน นักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล รู้ไหมครับว่า เขาเคยถูกคัดออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนมัธยม คนที่มี Fixed Mindset อาจจะคิดว่า เราคงไม่เก่งพอแล้วก็เลิกเล่นไปเลยครับ แต่จอร์แดนทำตรงกันข้ามครับ เขาใช้ความผิดหวังนั้นเป็นเชื้อเพลิง เขาตื่นมาซ้อมตั้งแต่เช้ามืดทุกวัน ฝึกฝนหนักกว่าคนอื่นเป็น2เท่า เขาไม่ได้บอกว่ามันคือคำตัดสิน แต่คือข้อมูลที่บอกว่าเขาต้องพยายามมากขึ้น และนั่นคือสร้างตำนานขึ้นมาครับ คนที่ 2 J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เรารัก เธอเคยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ใช้ชีวิตอยู่กับสวัสดิการสังคม ต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์ของเธอถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ถึง 12 แห่ง ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของการถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าดูสิครับ แต่เธอไม่เคยหยุดเชื่อในเรื่องราวของเธอ เธอเรียนรู้จากคำวิจารณ์ ปรับปรุงต้นฉบับ และส่งมันต่อไป เพราะเธอเชื่อว่าความสามารถในการเขียนของเธอพัฒนาได้ไม่ใช่สิ่งตายตัว เรื่องราวเหล่านี้สอนเราว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่คือคนที่ไม่ยอมให้ความล้มเหลวมาเป็นจุดจบของเรื่องราวต่างหากครับ ย้อนรอยอดีต กรอบความคิดของเรามาจากไหน คำถามต่อมาคือ แล้วความคิดเหล่านี้มันก่อตัวขึ้นมาในหัวเราตั้งแต่เมื่อไหร่ ศาสตราจารย์แคโรล ดเวกผู้ริเริ่มแนวคิดนี้ ได้ทำการวิจัยและค้นพบว่า จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดมาจากวัยเด็กครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำชมที่เราได้รับ ดเวกได้ทำการทดลองกับเด็กๆ โดยให้ทำโจทย์ง่ายๆ หลังจากทำเสร็จ เธอแบ่งเด็กเป็นสองกลุ่ม แล้วให้คำชมที่แตกต่างกัน กลุ่มแรก เธอชมที่ความฉลาด เช่น เก่งมากเลย หนูฉลาดจริงๆ praising intelligence กลุ่มที่ 2 เธอชมที่ความพยายาม เช่น เก่งมากเลย หนูพยายามได้ดีมาก praising effort หลังจากนั้น เธอให้เด็กทั้งสองกลุ่ม เลือกว่าจะทำโจทย์ชุดต่อไปแบบไหน ระหว่างโจทย์ง่ายๆเหมือนเดิม กับโจทย์ที่ยากและท้าทายขึ้น ผลลัพธ์น่าทึ่งมากครับ เด็กส่วนใหญ่ที่ถูกชมว่าฉลาด เลือกที่จะทำโจทย์ง่ายๆ เพราะพวกเขากลัวว่าถ้าทำโจทย์ยากแล้วทำไม่ได้ มันจะพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ฉลาดจริง ในขณะที่เด็กกว่า 90%ที่ถูกชมว่าพยายาม กลับเลือกทำโจทย์ที่ยากขึ้น เพราะพวกเขาเรียนรู้ว่าคุณค่าอยู่ที่การพยายามไม่ใช่ผลลัพธ์คำชมที่เราได้รับ ภาษาที่พ่อแม่ ครูหรือแม้แต่ตัวเราเองใช้กับตัวเอง มันคือสิ่งที่ค่อยๆ ปลูกฝังกรอบความคิดของเราขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ
ลงมือสร้างบันไดของคุณเอง เวิร์กช็อปภาคปฏิบัติ 5 ขั้นตอนเปลี่ยนสมอง สู่ Growth Mindset เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของวันนี้แล้ว นั่นคือภาคปฏิบัติ เราจะเปลี่ยนจากการเรียนรู้ไปสู่การลงมือทำกันครับ ผมมี 5 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณค่อยๆ ปรับจูนสมองของคุณให้กลายเป็น Growth Mindset ครับ ขั้นตอนที่ 1 ฟังเสียงในใจของคุณ Recognize your fixed mindset voice ขั้นแรกสุดคือการจับให้ได้ครับ ลองสังเกตความคิดตัวเองในเวลาที่คุณกำลังจะเจอกับความท้าทาย หรือเวลาที่คุณทำอะไรผิดพลาด เสียงของ Fixed Mindset มันหน้าตาเป็นยังไง มันอาจจะพูดว่า อย่าทำเลย เดี๋ยวก็ล้มเหลว ฉันทำแบบนี้ไม่ได้หรอก ฉันมันโง่จริง ๆ แค่รับรู้และยอมรับว่าเสียงนี้มันมีอยู่จริง ไม่ต้องไปตัดสินมันครับ ขั้นตอนที่ 2 โต้ตอบด้วยเสียงใหม่ Reframe your thoughts เมื่อคุณได้ยินเสียงของ Fixed Mindset แล้ว ให้คุณสร้างเสียงของ Growth Mindset ขึ้นมาโต้ตอบอย่างมีสติครับ ถ้าเสียงเดิมบอกว่า ฉันทำไม่ได้ ให้เสียงใหม่โต้ตอบว่า ฉันยังทำไม่ได้ในตอนนี้ การเติมคำว่ายัง yet เข้าไปคำเดียว เปลี่ยนความหมายไปอย่างสิ้นเชิงครับ ถ้าเสียงเดิมบอกว่า ฉันล้มเหลว ให้เสียงใหม่โต้ตอบว่า ฉันได้เรียนรู้ ถ้าเสียงเดิมบอกว่ามันยากเกินไป ให้เสียงใหม่โต้ตอบว่า มันต้องใช้เวลาและความพยายาม ฝึกสนทนาโต้ตอบกับตัวเองแบบนี้บ่อยๆ ครับ ขั้นตอนที่ 3 จงใจแสวงหาความท้าทาย seek challenge อย่ารอให้ความท้าทายเข้ามาหาครับ แต่จงเลือกที่จะเดินเข้าไปหามันเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก็ได้ครับ เช่น อาสาทำงานที่ไม่เคยทำ สมัครเรียนคอร์สออนไลน์ในเรื่องที่ไม่ถนัด หรือลองทำอาหารเมนูใหม่ๆ ทุกครั้งที่คุณก้าวออกจาก comfort zone คือการที่คุณกำลังบอกสมองว่า ฉันพร้อมที่จะเติบโต ขั้นตอนที่ 4 หลงรักกระบวนการ embrace the process เปลี่ยนนิยามของคำว่าความสำเร็จใหม่ครับ ความสำเร็จไม่ได้อยู่แค่ที่เส้นชัย แต่มันอยู่ตลอดเส้นทางของการเดินทาง อยู่ในทุกชั่วโมงที่คุณทุ่มเทฝึกฝน อยู่ในทุกหยาดเหงื่อของพยายาม ชื่นชมความพยายามของตัวเองให้เหมือนกับที่คุณชื่นชมผลลัพธ์ครับ ขั้นตอนที่ 5 วิเคราะห์ความผิดพลาด Learn from setbacks เมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นมา อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าตัวเองไม่เก่งครับ แต่ให้เปลี่ยนตัวเองเป็นนักสืบ แล้วถามคำถามเหล่านี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ครั้งต่อไปฉันจะลองทำอะไรให้แตกต่างไปจากเดิม การทำแบบนี้จะเปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นข้อมูลที่มีค่าที่สุดในการพัฒนาตัวเองครับ
บันไดสู่อิสรภาพ เราเดินทางกันจนจบคลิปนี้ จากการทำความรู้จักกับคุกที่มองไม่เห็นของ Fixed Mindset สู่การค้นพบความจริงทางวิทยาศาสตร์ ว่าสมองของเรานั้นเติบโตได้เสมอ ผ่านเรื่องเล่าที่สร้างแรงบันดาลใจ และจนมาถึงเครื่องมือ 5 ขั้นตอนที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริง หัวใจของ Growth Mindset นั้นเรียบง่ายมากครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่า ความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกับความสำเร็จ แต่มันคือส่วนหนึ่งของเส้นทางที่ขาดไม่ได้ต่างหาก
มันไม่ใช่กำแพงที่ขวางหน้าเรา แต่มันคือบันไดครับ ทุกความผิดพลาดคือบันไดหนึ่งขั้น ทุกอุปสรรคคือบันไดหนึ่งขั้น ทุกคำวิจารณ์คือบันไดหนึ่งขั้น หน้าที่ของเราไม่ใช่การเดินหนีบันไดเหล่านี้ แต่คือการก้าวเหยียบมันขึ้นไปทีละขั้น ทีละขั้น เพื่อไปยังจุดที่สูงขึ้น สู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเราเอง สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจรับฟังและร่วมเดินทางมาด้วยกันจนสุดทาง การกดติดตามช่อง Reset My Life ของทุกคน คือกำลังใจที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ผมมีพลังในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปครับ และในตอนต่อไปเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือ The Paradox of Choice หรือปรากฏการณ์ที่ว่าทำไมยิ่งมีตัวเลือกเยอะ ชีวิตกลับยิ่งมีความสุขน้อยลง พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณจากใจจริงครับ